อดีตชาติหลวงพ่อฤาษี13 ชาติ ลงมาเกิดเพื่อรวมไทยให้เป็นปึกแผ่น และเพื่อช่วยเหลือคนไทย ช่วยให้พระพุทธศาสนามีอายุครบ 5,000 ปี เรื่องอดีตชาติของหลวงพ่อฤาษี13 ชาติ ที่เกิดตั้งแต่สมัยโยนกนคร จนถึงรัตนโกสินทร์ ลงมาเกิดเพื่อรวมไทยให้เป็นปึกแผ่น และเพื่อช่วยเหลือคนไทย และช่วยให้พระพุทธศาสนามีอายุครบ 5,000 ปีนี้ วาระที่หนึ่งเกิดเป็นพระเจ้ามังราย รัชกาลที่สองแห่งโยนกนคร เป็นลูกชายของพระเจ้าอชุตราช ในชาตินั้นท่านเป็นผู้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ของพระพุทธเจ้าที่ดอยตุง โดยการนำมาของพระมหากัสสปะ พร้อมด้วยพระอรหันต์500 องค์ วาระที่สองเกิดสมัยโยนกเป็นเณรน้อยอายุ7 ปี ทรงฌานสมาบัติ แต่ได้ถูกขอมดำกระทำย่ำยี เวลานั้นขอมดำมายึดเมืองโยนกนครได้แล้ว แล้วทำการกดขี่ข่มเหงรังแกคนไทย เณรจึงเข้าฌานสมาบัติ ตั้งจิตอธิษฐานว่าเกิดคราวหน้าขอให้ได้เกิดมาเป็นคนไทย และได้ช่วยคนไทยทุกแง่ทุกมุม มิ ไม่ใช่เฉพาะการรบ การเศรษฐกิจการปกครอง แม้แต่การรบทุกอย่างให้ครบถ้วน ให้คนไทยพ้นจากความเป็นทาส พอตั้งจิตอธิษฐานก็ไม่ถอนออกจากฌานสมาบัติ ก็ทรงนั่ง ทรงฌานอย่างนั้นจนตาย และไปเกิดเป็นพรหมชั้นที่11การเกิดครั้งที่สาม หลังจากตายจากเณรน้อย ไปเป็นพรหมชั้นที่11ได้เพียง1 ปีเศษ ก็ลงมาเกิดเป็นพระเจ้าพรหมมหาราช เป็นโอรสของพระเจ้าพังคราชรัชกาลที่37ในสมัยโยนกนคร มีพี่ชายชื่อทุกพิขะ บริเวณพระธาตุจอมกิติดอยตุง เป็นเขตเมืองโยนกนคร เกิดพร้อมสหชาติที่เป็นพรหมเทวดาลงมาเกิดพร้อมกัน250 คน และทั้ง250คนเกิดเป็นผู้ชายทั้งหมด พรหมอีกองค์หนึ่งเกิดเป็นช้างประกายแก้ว ช้างคู่บารมีพระเจ้าพรหม ลงมาเกิดเพื่อกู้ชาติให้พ้นความเป็นทาสจากขอมดำ และทำสำเร็จด้วย ทุกวันนี้วันอาสาฬหบูชาที่วัดท่าซุง ก็มีการแห่ชัยชนะพระเจ้าพรหมทุกๆปี การเกิดในวาระที่สี่ หลังจากที่ตายจากการเป็นพระเจ้าพรหมสมัยโยนก แล้วเข้าฌานตายกลับไปเป็นพรหม เวลาผ่านไปอีก800ปี ลงมาเกิดเป็นพระร่วงโรจนาฤทธิ์ ตอนเด็กมีนามอรุณกุมาร เป็นผู้มีฤทธิ์มากมีวิชาอาคม มีวาจาสิทธิ์ สามารถเสกขอมให้เป็นหินได้ และขยายอาณาเขตของประเทศไทย ให้กว้างใหญ่ไพศาลยึดมอญพม่าขอมไว้ได้หมด อาณาจักรยาวเหยียด เวลานั้นคือก่อนเมืองสุโขทัย700ปีเศษ ก่อนหน้าของพ่อขุนศรีอินทราทิต700ประมาณปีเศษ การเกิดในวาระที่ห้า เกิดเป็นพ่อขุนศรีเมืองมาร เป็นพ่อของพ่อขุนศรีอินทราทิตแห่งอาณาจักรสุโขทัย ตายจากพระโรคโรจนาริศก็เข้าฌานตาย กลับไปเป็นพรหมเช่นเดิม กลับมาเกิดวาระที่ห้า เป็นพ่อขุนศรีเมืองมาร มีสาชาติเกิดมาด้วยคือ พ่อขุนน้าวนำถมลงมาช่วยกู้ชาติไทยจากขอมดำ ขยายอาณาเขตประเทศไทยไปถึงสิงคโปร์ มีภรรยาชื่อพันนวดีศรีโสภาสเป็นเมียเอก และมีเมียราชอีก29คน พอเมียเอกตายก็บวชไม่สึกอีกเลยเข้าฌานตายแล้วไปเกิดเป็นพรหม การเกิดในวาระที่6ขุนหลวงพระงั่วรัชกาลที่3แห่งกรุงศรีอยุธยา ต่อมาคนไทยเกิดแบ่งเป็นสองพวกจึงต้องลงมาเกิดเพื่อรวมไทยให้เป็นหนึ่ง ลงมาเกิดในราชวงศ์อู่ทองเป็นขุนหลวงพะงั่ว มาปลุกจิตสำนึกคนไทย ให้รู้จักบาปบุญคุณโทษจึงนิมนต์พระสงฆ์พระร่วงไต่ภูมิพระร่วง ไต่ภูมิพระร่วงพระร่วงไม่ได้ทำ ท่านเป็นเพียงแค่ศาสนูปถัมภ์ ไต่ภูมิพระร่วงเป็นการร่วมมือกัน ระหว่างสุโขทัยและกรุงศรี และยังได้ร่วมกันสร้างพระพุทธชินราชพระพุทธชินสี และพระศรีสักยมุนีขึ้นเป็นมิ่งขวัญของเมืองไทย เป็นการสร้างแสดงสัญลักษณ์ว่าประเทศไทยจะทรงตัวได้ด้วยเหตุ3อย่างด้วยกันคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ พระพุทธชินราชหมายถึงพระมหากษัตริย์ พระพุทธชินสีหมายถึงพระศาสนา พระสักยมุนีหมายถึงชาติ การสร้างครั้งนี้ก็เป็นหน้าที่ของท้าวโกสีสักกะเทวราช ให้พระวิษณุกรรม มาช่วยขุนหลวงพระงั่ว ได้มารวมสุโขทัยกับอยุธยาเป็นประเทศเดียวกัน การเกิดในวาระที่7ต่อมาลงมาเกิดรัชกาลที่5แห่งกรุงศรี ครั้งนี้เป็นลูกชาวบ้านแต่เป็นลูกมหาเศรษฐี มีแม่ชื่อปิ่นทองพ่อชื่อกองแก้ว ท่านเองเป็นลูกชายชื่ออำไพ ลงมาช่วยคนให้เงินให้ทองให้ที่ทำกินช่วยการเกษตร ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างให้การศึกษา จนคนไทยเป็นปึกแผ่นแน่นหนาพอ ประชาชนมีความสุข และท่านก็ตายไปเกิดเป็นพรหมตามเดิม การเกิดในวาระที่8เกิดมาในตระกูลของแม่ทัพสมเด็จพระพันวษา คือสมเด็จพระอินทาธิราชมีนามว่าขุนไกร เป็นอันว่าชาตินี้ ขุนแผนต้องรวบรวมไทย อาศัยที่มีวิชาการมากเป็นนักรบเก่ง ลองหนหายตัวได้ จะเดาะกรอนได้ ทำหุ่นพยนต์ได้ทำอะไรแปลกๆได้การยกทัพไปก็ไม่ต้องใช้กำลังคนมาก ก็สามารถจะสู้ข้าศึกได้ การเกิดในวาระที่9เกิดมาเป็นลูกกษัตริย์ มีนามว่าพระบรมไตรโลกนาถ เมื่อพระบรมไตรโลกนาถสวรรคต ก็ไปเป็นพรหมตามเดิม ไม่ช้าไม่นานก็ต้องเสด็จลงมาเกิดอีก และการเกิดในวาระที่10เกิดสมัยพระนารายณ์ ท่านลงมาเกิดเป็นขุนเหล็ก คือพระยาโกษาเหล็ก เกิดควบคู่กับสมเด็จพระนารายณ์มหาราช รุ่นราวคราวเดียวกันเป็นเพื่อนเล่นกัน ขุนเหล็กมีน้องชายชื่อว่าขุนปาน หรือพระยาโกษาปาน ทั้งสองพระองค์เป็นที่ไว้วางใจ ของสมเด็จพระนารายณ์มาก บั้นปลายชีวิตหลากกิจราชการไปจำศีลเจริญภาวนาวิปัสสนาญาณ ให้ทานตายจากเจ้าพระยาโกษาเหล็ก ก็เข้าฌานกลับไปเป็นพรหมตามเดิม การเกิดในวาระที่11ลงมาเกิดเป็นขุนดาบคู่ใจ ของพระเจ้าตากสินมหาราชคือพระยาศรีสิทธิสงคราม อยู่ในกองทัพหลวงประจำองค์พระเจ้าตากสินสมัยกรุงธนบุรีกรุงศรีตะแต่เป็นกำนันจันชื่อว่าจันหนวดเขี้ยว เป็นที่รักของประชาชน ต่อมาค่ายบางระจันแตก นายจันหนวดเขี้ยวไม่ได้ตายไปตามประวัติศาสตร์ที่เขียน นายจันหนวดเขี้ยวจึงมารวมกำลังกับพระเจ้าตากสินคู่ชาติ ต่อมาพระเจ้าตากสินจึงเปลี่ยนชื่อให้จากกำนันจันมาเป็นพระยาศรีสิทธิสงคราม ประจำกองทัพหลวง ด้วง นายจันหนวดเขี้ยว พระยาศรีสิทธิสงคราม เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก และสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ก็คือคนคนเดียวกัน เพียงแต่ว่าหน้าที่การงานและตำแหน่งมันต่างวาระ ทำให้ชื่อต่างกัน แต่ก็คือคนคนเดียวกันนั่นเอง การเกิดในวาระที่ 12 มาเกิดเป็นราชการแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สร้างคุณประโยชน์ใหญ่ไว้มากมายต่อแผ่นดิน ในวาระที่ 13 ชาติสุดท้าย เกิดมาเป็นหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุง ไปนิพพานเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครไม่เชื่อก็เลื่อนผ่านไป อย่าคิดดูหมิ่นและเหยียดหยาม จะเป็นการประมาทพระเปล่าๆ ถ้าไม่เชื่อก็ข้ามไปเลย ไม่ได้บังคับให้เชื่อ แต่ว่าเอามาเล่าสำหรับคนที่ศรัทธา และคนที่เนื่องตามๆกันมา ทั้งหมดนี้ ยกมาเฉพาะสมัยโยนก ถึงกรุงรัตนโกสินทร์ ในสมัยพุทธกาล ของสมเด็จองค์ปัจจุบัน อดีตชาติหลวงพ่อฤาษี 13 ชาติ ที่เกิดตั้งแต่สมัยโยนกนคร จนถึงรัตนโกสินทร์ ลงมาเกิดเพื่อรวมไทยให้เป็นปึกแผ่น เพื่อช่วยเหลือคนไทย ช่วยให้พระพุทธศาสนา มีอายุครบ 5,000 ปี